สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ finzen.org นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสมัคร ID ก่อนนะครับ คลิกที่เมนูด้านซ้ายมือครับ ลงทะเบียนนะครับ คราวนี้ก็จะมีให้ขึ้น จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมา ให้เราทำการกรอกไปตามนี้เลยนะครับ เอาเป็นทดสอบ ตามนี้นะครับ กรอกรหัสผ่านครับ เมื่อกรอกครบทุกช่องนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับ มีข้อความขึ้นด้านบนว่าสมัครผู้ใช้งานเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือตอนนี้ได้ทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวเกมนะครับผม การดาวน์โหลดตัวเกมมีด้านซ้ายมืออยู่บนสุดเลยนะครับ เขียนว่าดาวน์โหลด คลิกไปครับ และคราวนี้นะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ประมาณว่าให้เลือกเมนูอยู่2เมนู ให้เราเลือกการดาวน์โหลดครับผม ในที่นี้ขอทดลองเป็นแบบว่าโหลดแบบไฟล์ WinRAR ที่ด้านบนนะครับ โอเคครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เปิดมาในไฟล์ WinRAR นะครับ ก็จะเจอตัวไฟล์ Setup อยู่ไฟล์หนึ่ง ให้ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยครับผมคราวนี้ก็จะมีหน้าต่างเข้าสู่การติดตั้งขึ้นมานะครับผม ไม่จำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมีไอคอนขึ้นมาที่หน้าเดสก์ท็อปประมาณนี้ ให้ทำการดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการโหลดไฟล์ที่จำเป็นนะครับ ในการติดตั้ง ก็ให้ทำการรอเวลาตามเวลานี้ ไม่นานครับผม ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนด้วย นั้นเดี๋ยวจะขอข้ามไปนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะมีหน้า Launcher ขึ้นมาทันทีนะครับผม ให้ทำการกรอกรหัสที่ได้สมัครไป กรอกครบแล้วกด Start Game เลยครับ กด Join Finzen นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เรียบร้อย ลื่นใช้ได้นะครับ สำหรับที่คนที่แรมน้อยๆก็สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างไม่มี lag ด้วยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ คุณก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Finzen ได้ไม่ยากเลย งั้นเดี๋ยวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ